เราจะมาเราจะมารีวิวตัวไซตามะกันนะครับ และนี่ก็เป็นแอนิเมชันตอนที่ใช้นะครับ ตอนที่เกิดนะครับ สกิลหนึ่งของไซตามะก็จะเป็นประมาณนี้ และส่วนของสกิลสองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตามด้วยสกิลสามนะครับ คือเน็ตผมมันไม่ค่อยดีนะ และสกิลสี่นะครับ อัปเปอร์คัต ครับผม เราตัดไปตอนโหมดเอาจริงของไซตามะเลยละกันนะ และก็จะเป็นแอนิเมชันตอนที่ไซตามะใช้โหมดเอาจริงนะครับผม สกิลหนึ่ง ซึ่งสกิลหนึ่งผมใช้ให้คนดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยครับ เพราะฉะนั้นใช้สกิลสอง แค่นี้แหละ เราไปดูสกิลสามของโหมดเอาจริง โหมดผมเรียกผิดนะ ไม่ต้องโหมดจริงจังนะครับ ไปดูสกิลสอง สกิลสามของโหมดจริงจังนะครับ ตัดคลิปไปเลย และเนื่องจากว่ามอนมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ผมก็เลยจะใช้ท่านี้นะครับ ให้คนทุกคนเนี่ยกดต่อยไปสี่ครั้ง พุ่งหนึ่งครั้ง และนี่ก็จะเป็นสกิลสามของไซตามะ ซึ่งสกิลสองผมอาจจะทำไว้ท้ายคลิปก็ได้นะ ผมไม่รู้นะ เป็นสกิลอันติครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ไปดูสกิลสี่กันเลย ครับผมให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีว่าเน็ตผมหมด บาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอัดต่อให้ครับผม บาย สวัสดีครับ ผมกลับมาอัดต่อแล้ว แต่ว่านะ เมื่อวานนี้ผมเหมือนว่าผมยังทำ skill สี่กับ skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยผมยังไม่ได้ทำให้คนดูใช่ไหม งั้นวันนี้เรามาดูกันเถอะ แต่ว่า skill หนึ่งนี้ท้ายคลิปนะครับ ผมย้ำไว้ผมย้ำนะท้ายคลิปอาจจะมีอาจจะนะครับนะ โอเคครับ มาต่อกันเลยดีกว่า แล้วนี่ก็จะเป็น skill สี่ของ อ่าไซตามะนะครับ โหมดแบบโหมดจริงจังนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ เน็ตผมไม่ดีมันเลยเห็นเป็นอย่างนี้ ทุกคนต้องไปหาดูเอาเองนะ พอดีว่า เน็ต เน็ต เน็ตมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะ ทุกคนไปหาดูเอานะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะทำเกี่ยวกับตัวของใครดี เอาเป็นเจนอสเนาะ ตัวเป็นลูกศิษย์ของไซตามะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเป็นเกี่ยวกับของเจนอส และผมอาจจะเอาอ่า skill หนึ่งร่างจริงจังของไซตามะมาเปิดให้ทุกคนดูด้วยนะครับ งั้นก็ คลิปนี้ก็ บาย